ที่ใครๆก็บอกว่าพี่เขามีพลังเสียงใหญ่เกินตัว แต่เมื่อพี่ภูผาต้องขึ้นไปร้องเพลงบน Singing Box ที่มีความสูง สาม เมตร จะยังทำผลงานออกมาได้ดีหรือไม่ ก็สู้ๆนะครับพี่ภูผา
สวัสดีครับพี่ภูผา
สวัสดีครับ
อ่าพี่ภูผากลัวความสูงไหมครับ
ไม่กลัวครับเพราะเรียนแอโรซิลครับ
แอร์แล้วซิลคืออะไรคะพี่ภูผา
โยคะผ้าไงคะ
อ๋อเหรอ
โยคะผ้าที่แบบ
อ๋อ
อ่า
ตั้งแต่เด็กเลยเหรอเนี่ย
ครับ
วันนี้จะร้องเพลงอะไร
One Moment in Time ของ Whitney Houston ครับ
เดี๋ยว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 พี่นึกว่าหนูจะร้องก๊อตจักรพันธ์
ใช่
หนูใส่เสื้อผ้ามาที่ใครเป็นคนออกแบบให้คะเนี่ย
คุณแม่ครับ
คุณแม่รู้ไหมว่าหนูจะร้อง One Moment in Time เนี่ย
รู้ครับ
อ๋อไม่มันอาจจะเป็นสไตล์อีกแบบหนึ่ง
เออมันจะเป็นแบบว่า
แต่ว่าแต่ว่า cutting เขามันพอดีตัวเขานะไม่ได้ไปอะไรแบบเออมัน
ใส่หลายครั้งแล้ว
เออ
ให้แยงตากรรมการจะได้ไม่ไม่กดไงมองไม่เห็นปุ่มอะไรอย่างงี้
อ่า พร้อมไหมครับพี่ภูผา
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว Singing Box ไปครับ
Day I live, I want to be a day to give the best of me. I'm only one, but not alone. My finest day, give me one moment in
แม่ถามคนที่กดตัดใจก่อนแล้วกันอย่างน้อยเนี่ย
ใครอ่ะมีคนกดด้วยเหรอ
มีนะฮะทำไมครับทำไมครับน้องฝนถึงได้กดตัดใจคนเดียว
อ๋อพี่ภูผาเนี่ยคือเหมือนกับกำลังไต่บันไดขึ้นไปเป็นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีไม่แน่ใจว่าพี่ภูผานี่เหมือนกับว่าคือเลือกเพลงมาค่อนข้างยากด้วยเนาะเลือกเพลงมาค่อนข้างยากแล้วก็คำอะไรยังควบคุมยังควบคุมปากตัวเองไม่ได้อะการลื่นไหลหรือการเล่นเสียงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะยังเด็กเพราะว่าเพลงนี้มันมันเพลงหินมากมันสุดยอดมากๆเลยนะคะแต่ว่าน้องฝนว่าวันนี้พี่ภูผาเนี่ยคือเป็นบันไดขั้นอีกขั้นหนึ่งที่พี่ภูผาจะก้าวขึ้นไปสู่นักร้องในอนาคตได้แต่ว่าเราจะต้องพัฒนามากขึ้นอย่าหยุดยั้งนะคะน้องฝนเป็นกำลังใจให้นะคะเฮ้
น้องปอครับ
พี่ภูผาครับผมตอนแรกๆเนี่ยมันอาจจะมีแบบแผ่วนิดนึงนะแต่มันเพิ่งมันเพิ่งมาดีตอนท้ายๆหลังจากที่ลงมาแล้ว
อืม
มันเสียช่วงแรกเนาะเพราะช่วงแรกมันเป็น
แล้วมันค่อยๆมาค่อยๆมาใช่
อาจจะตื่นเต้นหรือเปล่าอยู่ในกล่อง
แบบว่ายังควบคุมไม่ได้
ยังเกรงๆอะไรอย่างเงี้ย
นานหรือเปล่า
แต่ว่าแนะนำถ้าน้องปอ
แต่พอลงมา ครับผม
บอกแบบนี้แนะนำว่าทีหลังให้เอาข้างหลังมาร้องก่อน
อ่า
ร้องไงเอาข้างหลังมาร้องก่อนอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่หมายถึงให้แบบตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยคืออย่าตื่นเต้นมากผมชอบแบบ
อ๋อ
inner เขาอะไรอย่างเงี้ย
เออ inner เขาแรงมาก
แรงมาก
อ่าอืมเอาละครับ แน่นอนครับผม ยังไงก็แล้วแต่ได้ลงมายืนตรงนี้แล้วครับ น้องๆ คนดูหนึ่งร้อยคนถ้าพร้อมแล้ว เตรียมตัวครับ กดครับ นั่นแหละครับ คะแนนของเราไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ จะมากพอที่เป็นสองคนสุดท้ายหรือไม่ขอให้พี่ภูผาโชคดีนะครับ ขอบคุณครับ